สีของโลโก้จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นเครื่องนี้สีของโลโก้จะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ แตะไปหนึ่งครั้งที่โลโก้นะคะ เมื่อขึ้นหน้านี้มา แถบด้านล่าง ให้เลือกแตะตรงคำว่าปุ่มกดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นสามารถพิมพ์เบอร์ของเพื่อน โดยแตะที่ตัวเลขที่แป้นพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะคะ เบอร์นี้หญิงปุ้ยสมมุติขึ้นมาเพียงเท่านั้นนะคะ ปกติโดยทั่วไปแล้วหน้านี้จะเป็นหน้าที่เราเอาไว้ใช้โทรออกนั่นเองค่ะ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วให้กดไปที่ปุ่มโทรปุ่มนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถโทรหาเพื่อนได้แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเพิ่มรายชื่อกันนะคะ ให้แตะไปที่รูปปุ่มบวกด้านขวามือด้านบนนะคะ แล้วแตะไปตรงที่สร้างรายชื่อใหม่ค่ะ เมื่อขึ้นหน้านี้มาให้แตะตรงรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ซึ่งเขาจะให้เลือกว่าเราจะบันทึกรายชื่อเพื่อนไว้ในโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ หรือว่าจะบันทึกไว้ในซิมการ์ดของโทรศัพท์เครื่องนี้นั่นเองค่ะ หญิงปุ้ยแนะนำให้บันทึกไว้ในซิมการ์ดนะคะ เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนเครื่อง เราเพียงแค่ย้ายซิมการ์ดจากอีกเครื่องนึงไปยังอีกเครื่องนึง ซึ่งสะดวกกว่าค่ะ จากนั้นให้เราพิมพ์รายชื่อเพื่อนได้ตามต้องการเลยนะคะ โดยแตะไปที่ตัวอักษรที่แป้นพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ ถ้าพิมพ์ผิดนะคะ ก็ให้กดลบกดแก้ไขได้ตามต้องการเลย จากนั้นกดปุ่มบันทึกปุ่มนี้ค่ะ เย้ เมื่อมาหน้านี้จะเห็นชื่อของเพื่อนและก็เบอร์โทรด้านหลังแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราบันทึกชื่อเพื่อนลงในมือถือได้สำเร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ไปลองทำตามกันดูนะคะ คลิปนี้ค่ะ รู้จักกับวิธีเพิ่มชื่อและเบอร์มือถือของเพื่อนในโทรศัพท์แล้ว ในคลิปหน้าต้องบอกว่าห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าหญิงปุ้ยจะพารุ่นใหญ่ทุกท่านค่ะ ไปรู้จักกับวิธีค้นหารายชื่อของเพื่อนในโทรศัพท์นะคะ ว่าทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ